สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะทำข้าวต้มเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวพี่สุด ทำ น้ำจิ้มนิดนึงค่ะ ค่ะเราจะบีบมะนาวลงก่อน แล้วก็ค่อยใส่พริกนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่ดำนะคะถ้าเราตำพริกแล้วไปรอมะนาวเดี๋ยวมันจะดำ ค่ะพี่สุก็จะบีบมะนาวลง ค่ะก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ อย่างละ2 เม็ดค่ะ นี่ก็เข้าคอดีจัง อันนี้พี่สุจะใช้แทนน้ำส้มสายชูนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เติมพวก ซีอิ๊วขาวอะไรลงไปนะคะ เอาประมาณนี้เลยแทนน้ำส้มสายชู ค่ะ อันนี้เราก็มี เห็ดนี้100 กรัมเห็ดออรินจินะคะ อันนี้มี หมูยอค่ะหมูยอ50 กรัม หมูพริกไทย50 กรัมค่ะชิ้นละ25 กรัม2 ชิ้นหมูพริกไทย เป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็50 กรัม ค่ะมีกุ้ง5 ตัวค่ะ แล้วก็มี ขึ้นไช่ค่ะ นิดนึงประมาณ10 กรัม ก็เราก็จะใช้นิดหน่อยเองค่ะไว้โรยหน้านะคะ พริกไทยซอสปรุงรส ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนข้าวต้มนะคะ พอเวลาเขาเดือดแล้วพอเม็ดบานพอดีแล้วรีบปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะบานอีก แต่ว่าถ้าจริงๆถ้าเอาแบบขายให้สวยก็จะหุงข้าวสวยค่ะ หุงข้าวสวยแล้วต้มน้ำเดือดมาใส่อันนั้นก็จะเม็ดเรียงดีแต่ว่าที่บ้านนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ทานก็จะเป็นข้าวต้มที่ ออกบานนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปที่เตากัน ค่ะ เราจะเปิดไฟค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทอดกุ้งกันก่อน อันนี้พี่สุเปิดไฟแรงไว้ก่อนนะคะ วอร์มกระทะ warm up กระทะนิดนึง อันนี้ก็เริ่มเปิดเป็นไฟกลางได้แล้วค่ะ เราจะทอดกุ้งกับหมูตัวนี้ก่อน หมูพริกไทยค่ะ เพราะพวกนี้จะเละ ถ้าไม่ทอด ขอใส่น้ำมันพืชอีกช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ น้ำมันพืชเป็น3ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ค่ะขอทอดกุ้งไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ก็กุ้งนี้จะ โอเคค่ะ เราก็จะใส่เห็ด อันนี้ลงไปก่อนค่ะ อันนี้พี่สุมีน้ำประมาณ 400 นะคะ 400 ml ใส่เห็ดลงไป ใส่ หมูยอเจลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ เอาให้ได้สัก500ค่ะ จะได้ง่ายๆ เอา600ไปเลยก็ได้ค่ะ เอาเป็น600ค่ะ จะได้ง่าย ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ซอสไป ใส่ พริกไทยลงไปค่ะ เยอะๆค่ะ ที่ขาดไม่ได้อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ตั้งไฉ่ค่ะ โรยลงไปค่ะติดมือ เราจะใส่ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชานะคะ 1ช้อนชา ครึ่งถึง1ช้อนชาค่ะ ใส่ไปค่ะ พอเดือดแรงแล้วเราก็หลีเป็นไฟกลาง เราจะใส่เห็ด อันนี้ลงไปค่ะ เห็ดหูหนูขาว เดี๋ยวเราจะชิมรสกันค่ะ พอดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวรอเห็ดสุกนิดนึง ค่ะ จะตัก อันนี้เราที่บอกอะค่ะ เพราะว่าพี่สุทำให้ผู้ใหญ่นะคะ ข้าวเราจะเป็นข้าวต้มจริงๆค่ะ หุงแบบข้าวต้ม ค่ะ เดี๋ยวรอเห็ดสุกแล้วเราจะตัก ใส่ชามให้เพื่อนๆดูนะคะ โอเคค่ะ สักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ ก่อนยกลงพี่สุจะ ใส่พริกไทยเพิ่มไปอีกนะคะ หอมๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดไฟได้เลย เดี๋ยวตักให้ชมนะคะ ค่ะ ข้าวต้มกุ้งรวมมิตรเจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณ